เออ
เป็น
เอากันนั่นล่ะให้มีช่องว่างนะแม่คือหำ
วิธีเก่าเลยเหรอ
จังหวะ
นั่นล่ะมีช่องว่างซั่นล่ะ อันนั้นไอ้ยี่สิบไอ้ฟังยี่สิบห้านั่นเขาเอายี่สิบห้าเครื่องสั่น
อย่าฟ้าลอกออกไปสิเก่า
ฟังยี่สิบห้า
บ่ลอกบ่บ่ออก
เอาบ่เอาสลอกเสียซะ
ไปลอกแล้ว พูดพูดพูดมันบ่ออกมันแห้งคิดแดด
บ่
เนี่ยมัน เจ้าข้าไปลอกออก
เอาลอกซะลอก
ฟังยี่สิบห้ามันเอ้ยยี่สิบห้าเครื่องสั่นน่ะ แม่นว่าสั่นน่ะ เพราะว่ามันสิเวลาเขาตั้งมันสิไหลลงอยู่แล้ว เส้นหนึ่งติ
มีหาขึ้น
ยี่สิบห้าเครื่อง ค่อยบ่บีบเกินไป
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ได้แล้วล่ะเอาได้แล้วอันหนึง
มินเอามากินหน่อย
ได้แล้วอันหนึ่ง
เมื่อหามีดคัตเตอร์
อีก
อยู่ในกระบะ
อีกเจ็ดอันเมื่อ บ่พอได้นี่เมื่อ วัดเบิ่งดูจากเส้นบัดทีนี่ หึ
เอาไหม
บ่พอได้บัดนี้
ยังบ่พอ
สิบ่ได้ไปซื้อมาอีกบ่
ฮะ
สิบ่ได้ซื้อมาอีกบ่
อ๋อ
พ่อจะบ่
สอง
ฮะ
เอา
พ่อบ่ โอเคโอเค
ดูน้ำป้าแตน
พ่อเนี่ยนะ พ่อบ่
เอาอันนี้เลยแม่ยกมาแทนเนี่ย เอาออกนี่
เอาติ
โย่คัตเตอร์มันซื้อมาอะไรก็บ่ค่อยเหลือจักเทื่อ ปะดามันอยู่ในกล่องบ่ว่าอยู่ในกล่องหยัง
อยู่ในรถอยู่ในรถเราบอกอยู่ในรถ
หมายเขาบอกเขาอยู่ในกล่องซะดอก
เรามีคนจะแคบ
เราบอกอยู่ในแคป
แคบคนอยู่หลัง เปิดให้เราหน่อยเนาะ
เปิดเดี๋ยว
นี่เปิดเปิดประตู
เอา
ประตูก็เปิด
โอ้
งั้นบอก อันนี้ว่า
เนื้อมันหยอดหลายมือแล้วไม่ได้หยอดหลายมือแล้ว จับน้ำถิ่มไว้นี่จับน้ำถิ่มไว้นี่ มันเขี้ยวแอดมิน แอดมินน้อยมันเขี้ยวแอดมินน้อย ว่าไง ไปไหนไม่ไปแล้ว เดี๋ยวลุงดูลุงมืดทำงานก่อนนะ
อ้าวหาแกทำเลย
<laughs> บากดูอะไรจนหัก
เก่าคือเก่า คือเก่า
มีนอน
เดี๋ยว
เอามาเลยยังเหรอนอนนะ
มันยากอย่าง เดี๋ยว ก็ได้พอดีคิดแบบนี้
ฮะ
ได้พอดี
ได้พอดีป่ะ
อืม
ตัดออกเลย
อะไร เรื่องเรื่องของหัวที่ไว้เรื่องนี้ เอาพวกกินก็เลยนะน้าแม่ให้ไหม โอ้
ว่าหอม
หอมเนาะ แม่กินอันนึงเด้อ แม่กินอันนึงเด้อ
บอก
อร่อยมากเลย
เหมือนที่เตาลี่เลย
ย่องกินเนาะ
อืม
โอ้ยหน่อยเด้อ
ย่องกินของนักหน่อยแล้วเจ้าเนาะ
มันไม่ออก
มาแบ่งแม่ด้วยเร็ว แม่แค่นั้นพอ
อ่ะเอาแค่นั้นพอ
เพิ่งกินไปสองอันเอง
เอาแค่นั้นพอเหรอ
แม่เป็นคนเอามา แม่เป็นคนเอามาแต่ของของเด็ก
ของเด็กไม่ใช่ของผู้ใหญ่ใช่ไหม
ของหนูได้เยอะไหมเมื่อวานน่ะเด็กน่ะไปแข่งเอาได้เยอะไหม
ผู้ใหญ่จะมาแย่งกินทำไม
เอาแต่ของกระดาษ
อ้าวแถวเขาเลย
ฟ้าเข้ามาลุงต่อแถว
ไม่ใช่แถวแบบ
จะต่อแล้วต่ออีกต่อเธอเดียวก็พอเขาเขา
เออ
ทำไม
แม่ไม่เอาเลยแต่ตรงนี้นะเออ ไม่ลอยเอาลูกเอาเนี่ย ไม่กระเป๋ามันก็แว่งว่ะ ขนมมันก็แว่งว่ะ มันลอยเอา
ลุงพี่
ครับผม
เอาต้นต้นกระเป๋าดูกับเมา
เอาตัวเนื้อเฮ้ยยายหญิงมาเฮ้ยยายหญิงยายหลานละหลานละ
เดี๋ยวจะมีมาให้แต่แค่แต่แค่ไม่ต้องเอาแค่ไม่ต้องจ่ายแค่ไม่ต้องบอก ถ้าเริ่มคิดมันยังได้ก็ต้องจักเลยได้เลย ได้เลย แม่จะให้เลยเอา ลูกไม่ยอมไปยืนข้างเด้อคนละพอเลย เคยซื้อเคยหลอกมาแล้ว ทำบ้าพัดลูกไม่ยอมไม่ทำพัดเปลี่ยนลูกไปยืนข้างเด้อ ไม่ก็ซื้อไม่ตั้มมันก็ลูกซื้อแล้วบอก จอดรอบมันฉากมันเถอะ ไม่แน่ไม่แน่โหดร้ายเกินไป ฮอดแล้วบ่ เพอเหลอมือ เพอเหลอมือทุกที
ทายซิวจะเตรียมของ
เอาก็มีบ่เนาะบ่เอาเอาอันนั้นเด้อเอานี่เด้อก็เราเฮ้อ
ไปว่าให้ชีดไม่ได้ว่าให้เจ้า
บ่
เดือดร้อนไปแต่ร้อนตัวเลย
รอด
เอาก็ก็ก็ได้มาเจอกัน
รอดเจ้านะ บอกเจ้าหนละ
อืมว่าเจอกันนี่แหละเนาะ
เออจะมาบอกข่อยให้หยัง
อืมก็เป็นลูกพี่มันเนาะ
ข่อยก็ไปซื้อเหล็กกับมันอยู่แหม
เนาะว่าใช่กันนี่ละ
เออ บอกจะว่าจะบอกใส่ไผเอา
มันเว้าซะ สกัน
เออหั่นแหละเจ้าก็ฮู้ตัวตัว
มันว่ามันไม่ได้เว้ามันว่า มันว่ามันไม่ได้เว้ามันค่อยเว้าใส่ไอซีดมันว่า
มาไหมคิดมาไหม
บ่บ่ไปมึงไล่กูเด้
<laughs>
<laughs> หันแนว
ให้ประกาศบอกจะดอก
หันแนว
บ่ว่ากล้าเว้าใส่เจ้าดอกว่าซั่น
บักให้มันทำกันวะคิดปะ
หึ
มันทำกันวะ ข้างในนี่ทำกันเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์
ฮะ
<laughs> กดไลค์ให้กำลังใจย่าชีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครบแล้ว จะสิเป็นไผแต่